อยู่การบินไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการในสนามบินไปอยู่สแกนดิเนเวียนอะไรแม่งส่งกูไปล้างส้วมนอนร้องไห้ทุกคืนทำงานด้วยความทุกข์ทรมานใจตลอดโทรไปหาเจ้านายที่การบินไทยเฮ้ยเจ้านายเจ้านายขอตำแหน่งกูตำแหน่งเกิดอะไรขึ้นในคิดนะจะลาออกแล้วอ้าวลาออกทำไมไอ้ตำแหน่งกูหายมึงได้ไม่มีปัญหาขอถามมึงปัญหาเดียวเดี๋ยวมึงเก่งจริงหรือเปล่าบอกไอ้ห่ามึงพูดงี้เตะปากกันซะดีกว่ากูเก่งจริงตอนกูอยู่การบินไทยจำได้ไหมร้อยห้าสิบคนกูเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นกูเก่งที่สุดในรุ่นเพราะฉะนั้นกูเก่งจริงไอ้คิดกูไม่เชื่อว่ามึงเก่งจริงมึงเจอปัญหานิดเดียวเจอปัญหาแค่เดือนเดียวมึงคิดจะลาออกแล้วมึงคิดจะยอมแพ้ไม่คิดจะสู้ถ้ากูปล่อยให้มึงลาออกจากสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์มาทำงานการบินไทยพอมึงมาเจอการบินไทยปุ๊บมาทำงานการบินไทยการบินไทยมันก็มีปัญหาแบบการบินไทยสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์มันก็มีปัญหาแบบสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์มึงหนีปัญหาจากนู่นมาเจอปัญหาการบินไทยเดี๋ยวมึงก็ขอย้ายเฮ้ยเจ้านายไม่เอาแล้วแผนกนี้ปัญหาเยอะอ้าวแล้วมึงจะย้ายไปอยู่แผนกไหนขอย้ายไปอยู่แผนกที่มันไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคงานของพ่อคุณแม่ไม่มีปัญหา ปัญหาและอุปสรรครวมกันเรียกว่างานนึกออกไหมถ้าไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคเขาไม่เรียกว่างานไอ้ที่กูรับมึงเข้ามาทำงานเนี่ยเพื่อจะให้มึงมาแก้ปัญหาเพื่อจะให้มึงมาพาบริษัทก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาและอุปสรรครวมกันเรียกว่างานทำงานก็คือต้องไปแก้ปัญหาแก้อุปสรรคเพราะฉะนั้นมึงจำคำพูดของกูไว้นะปัญหาคือเงินอุปสรรคคือความสำเร็จนะปัญหายิ่งเยอะเท่าไหร่ได้เงินเยอะเท่านั้นอุปสรรคมากเท่าไหร่งานมันยิ่งยากเท่าไหร่ตำแหน่งมึงจะยิ่งใหญ่โตความสำเร็จมึงจะยิ่งยิ่งใหญ่เท่านั้นมึงอยากรวยอยากได้เงินเยอะๆมึงอยากประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มีตำแหน่งใหญ่โตแต่เวลามึงเจอเงินมึงเจอความสำเร็จมึงวิ่งหนีมึงบ้าหรือเปล่ามึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าบ้าไหม ปัญญาอ่อนไหม เออกูหมายถึงพวกมึงอะ อยากรวยอยากประสบความสำเร็จเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรควิ่งหนีมึงเจอเงินเจอความสำเร็จมึงวิ่งหนีแต่อยากได้เงินอยากสำเร็จเป็นไปได้ไหม เออเป็นไปไม่ได้เจ้ นายบอกมึงจำคำพูดกูไว้นะถ้ามึงอยากได้เงินเยอะๆตรงไหนปัญหาเยอะมึงเข้าไปแก้ให้เขามึงจะได้เงินเยอะมึงอยากมีตำแหน่งใหญ่โตประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่งานตรงไหนยากคนอื่นทำไม่ได้มึงเข้าไปทำแล้วมึงจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เลื่อนตำแหน่งใหญ่โตมึงดู ซี อี โอ เนี่ยนะคนที่มีเงินเดือนสูงสุดตำแหน่งใหญ่สุดมันทำงานที่ยากที่สุดมึงทำงานที่ปัญหาเยอะที่สุดเมื่อมึงทำงานยากที่สุดทำงานที่ปัญหาเยอะที่สุดมึงก็ได้เงินสูงสุดมีตำแหน่งใหญ่สุดมันเรื่องธรรมดามึงเคยเห็น ซี อี โอ คนไหนไหมทำงานที่แม่งไม่มีปัญหาเลยงานหมูหมาที่ไหนก็ทำได้แล้วขึ้นเป็น ซี อี โอ เงินเดือนสูงสุดเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจำคำพูดกูไว้อยากรวยอยากประสบความสำเร็จต้องทำงานที่คนอื่นทำไม่ได้งานที่ยากมากๆทำงานที่ปัญหาเยอะแล้วคนอื่นแก้ไม่ได้เราแก้ปัญหาจบทำงานให้เขาเสร็จเราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนปรากฏว่า พอมันพูดเสร็จมันบอกว่าไงรู้ป่ะไอ้คิดมึงคือไอ้พวกไม่ได้เรื่องเฮงซวยหมาไม่แดกเจอปัญหานิดเดียวมึงยอมแพ้แล้วไม่คิดจะสู้แล้วคนอย่างมึงเนี่ยจมปลักอยู่กับความล้มเหลวตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการบินไทยไม่ต้อนรับคนอย่างมึงอีกไม่ต้องโทรหากูอีกนะวางหูโครมใส่ไอ้เวรแล้วกูโทรมาหามึงหวังจะให้มึงช่วยหวังจะให้มึงปลอบใจนอกจากไม่ช่วยไม่ปลอบใจเสือกด่ากูอีกไม่มีทางเลือกแล้วทำงานรอจนสนามบินเปิดสี่เดือนต่อมาสนามบินเปิดเว้ยอย่างที่เล่าให้ฟังสนามบินแม่งใหญ่ที่สุดในโลกเครื่องบินแม่งมาลงเยอะที่สุดในโลกเราเตรียมการมาไว้สี่เดือนไม่ทันเครื่องบินแม่งมาลงเต็มมาหมดขึ้นไม่ได้ไม่มีอาหารพอไม่มีอาหารขึ้นหอบังคับการบินมันก็ด่า catering เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีอาหารทำไม่ทันทำไมต้องทันไม่ทันไม่ได้ฝ่ายปฏิบัติการในสนามบินมันถูกด่าอยู่คนเดียวฝ่ายอื่นทำไม่ทันมันไม่มีอาหารไปส่งขึ้นเครื่องบินมันก็ถูกด่าอยู่คนเดียวไม่เอาแล้วกูไม่ยอมประกาศรับสมัครเลยใครมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการในสนามบินมาช่วยกูหน่อยแน่ไอ้เวรเมื่อก่อนกูบอกมึงตลอดกูมาจากการบินไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการในสนามบินขอย้ายไปอยู่กับมึงเสือกไม่ให้กูย้ายปล่อยให้กูล้างขี้อยู่นั่นน่ะสี่เดือนเต็มๆตอนนี้พอมึงไปไม่รอดถูกด่าเสือกมาขอให้กูไปช่วยไปไม่ไป เอ้ย คนไทยมีศักดิ์ศรีหน่อยไอ้เวรเอ้ยอีตอนเราเดือดร้อนไปขอให้มันช่วยแม่งไม่ช่วยเว้ยนะตอนนี้พอมันเดือดร้อนจะมาขอให้เราช่วยเราคนไทยต้องมีศักดิ์ศรีไปไม่ไป มึงจะอยู่หาเตียงเลย เดิน เดินแม่งน็อตโคมเข้าส้วมกูไม่อยู่กับแม่งแล้วนะหนีไปอยู่ฝ่ายปฏิบัติการมีหน้าที่ส่งอาหารขึ้นเครื่องบินเดินไปเจอมิสคานมิสคานแม่งกำลังหัวฟูเอาอาหารใส่ตู้ส่งขึ้นเครื่องบินวิ่งเอาอาหารใส่ตู้ส่งเครื่องบินหัวแม่งฟูเฮ้ยมิสคานกูเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการในสนามบินทั้งหมดเนี่ยมึงปล่อยกูอาทิตย์เดียวเสร็จเรียบร้อยมึงจะทำสากกระเบือแล้วมึงไปทำแล้วมึงอย่ามายุ่งกับชีวิตกูอ้าวแม่งเสือกด่ากูอีกนะปรากฏว่าไปเจอไอ้อ่ำเว้ยจำไอ้อ่ำได้ไหมที่แม่งถ่มน้ำลายใส่หัวกูตอนการบินไทยอ่ะกูล็อบบี้ซะแม่งมาเลยอยากเป็น professional management นะปรากฏว่าสองคนไอ้อ่ำช่วยกันลุยอาทิตย์เดียวเสร็จเรียบร้อยมิสคานถามไอ้คิดเย็นนี้มึงว่างไหมแน่เอามือลูบปากเลยเฮ้ยไอ้อ่ำ ลาภปากมาแล้วเย็นนี้ได้กินข้าวฟรีแล้วมึงจะพากูไปเลี้ยงอาหารนะเปล่าอ้าวแล้วมึงจะพากูไปไหนตัดเสื้อผ้าตัดทำไมพรุ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปมึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็น foreman assembly อะไรนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปมึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็น foreman assembly ผมยืนชี้หน้าด่าแม่งเลยมึงจำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วกูทำอะไรอยู่อาทิตย์ที่แล้วกูยังล้างขี้อยู่เลยเหี้ยอาทิตย์นี้ให้กูขึ้นเป็น foreman แล้วมันบอกอาทิตย์ที่แล้วมึงทำอะไรกูไม่สนใจตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปมึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็น foreman assembly เงินเดือนขึ้นจาก หกพัน เป็น หมื่นสองพัน บาทเงินเดือนขึ้นไม่เท่าตัวมึงจำไอ้เวรนี้ได้ไหมนายเวรนี่อาทิตย์ที่แล้วแม่งยังล้างขี้อยู่เลยจำได้ไหมอาทิตย์นี้แม่งทำหล่อผูกเนคไทใส่เสื้อนอกนะนะปรากฏว่าโอ้โหเฮ้ยชีวิตคนทำไมแม่งง่ายขนาดนี้วะนะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเนี่ยโอ้โหเขาตายกันเป็นสิบปีกว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนกูตายแม่งอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนจำคำพูดเจ้านายที่การบินไทยได้ไหมปัญหาตรงไหนเยอะๆมึงเข้าไปแก้แก้ปัญหาเขาจบเขาขึ้นเงินเดือนให้มึงงานตรงไหนยากๆเขาทำไม่ได้มึงไปทำงานให้เขาจบมึงได้เลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนง่ายมากตรงไหนปัญหาเยอะงานยากมึงเข้าไปทำมึงได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนแน่นอนเฮ้ยชีวิตคนแม่งโคตรง่ายเลยความสำเร็จแม่งง่ายแค่นี้เองติดใจเว้ยอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนอีกรอบหนึ่งทำงานก็มองดิปัญหาตรงไหนมันเยอะบนเครื่องบินมีปัญหาเยอะสมัครไปทำงานบนเครื่องบินเฮ้ยมิสคานบนเครื่องบินเนี่ยกูแก้ได้ปัญหาบนเครื่องบินเฮ้ยบนเครื่องบินปัญหามันเยอะนะงานมันยากนะปัญหาเยอะๆต้องกูงานยากๆต้องกูงานตรงไหนที่ไม่มีปัญหางานง่ายๆมึงให้ไอ้พวกกระจอกนี่ไปทำมึงจำคำพูดกูไว้นะใครก็แล้วแต่ที่ชอบทำงานง่ายๆทำงานไม่มีปัญหาชีวิตมึงกระจอกทั้งชีวิตงานง่ายไม่มีปัญหาใครก็จะให้เงินมึงเยอะใครจะให้ตำแหน่งใหญ่ๆมึงใครจะให้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มึงไม่มีเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทำงานง่ายทำงานไม่มีปัญหาชีวิตมึงกระจอกทั้งชีวิตอยากรวยอยากประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทำยังไงปัญหาตรงไหนเยอะเข้าไปแก้งานตรงไหนมันยากสุดคนทำกันไม่ได้กูเข้าไปทำมึงคิดว่าไอ้พวก Blue Diamond นี่งานมันง่ายไหม ไม่ง่ายงานแม่งยากที่สุดนะ Blue Diamond นี่แม่งยากที่สุดแล้วแต่ไอ้พวกไอ้สนพวกไอ้ ไอ้ซีนี่มันเป็นไงเห็นงานยากที่สุดปัญหาเยอะที่สุดมันเข้าไปทำเมื่อมันทำงานยากที่สุดสำเร็จนะแก้ปัญหา เยอะๆสำเร็จมันก็ได้เงินเยอะที่สุดมีตำแหน่งใหญ่ที่สุดไม่น่าจะแปลกเพราะฉะนั้นจำไว้ถ้ามึงอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนตรงไหนปัญหาเยอะตรงไหนงานยากเข้าไปทำทำได้แล้วมึงจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนทุกคนพยายามหนีปัญหากลัวพลาดแล้วตกงานกูวิ่งเข้าใส่ปัญหาเพราะรู้ว่าถ้าแก้จบแล้วได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเดือนเดียวเสร็จเรียบร้อยได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Service Representative นะสนามบินมีปัญหาเข้าไปแก้ปัญหาในสนามบินได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Ramp Supervisor มึงจำไอ้เวรนี้ได้ไหมนะเมื่อก่อนนี้เป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมาแดกตอนนี้กลายเป็นผู้บริหารสนามบินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลกเห็นไหมครับฝ่ายควบคุมปฏิบัติการในสนามบินมีปัญหาผมเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาจบได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Operation Assistant นะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการวางแผนการปฏิบัติการในสนามบินได้เลื่อนตำแหน่งทุกหกเดือนเงินเดือนขึ้นจาก หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นแปดพัน สามหมื่นห้าพัน บาทภายในระยะเวลาเพียงแค่สองปี ผม ผมใช้เวลาสองปีเลื่อนตำแหน่งจากคนล้างขี้ขึ้นมาเป็น ผู้บริหารสนามบินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก ตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหม สามแสนบาท สามบาท เป็นผู้บริหารที่อายุน้อยที่สุดและเก่งที่สุดในสนามบินนั้นนะเนื้อหอมมากสาวติดตรึมเลยตอนนั้นผมอายุยี่สิบสี่ปีติดสองขีดครึ่งกัปตันอายุห้าสิบปีโคไพลอตนะอายุห้าสิบปีติดสามขีดผมห่างกัปตันแค่ครึ่งขีด ครึ่งขีดนะเว้ยไม่ใช่ครึ่งโลนะ นะครึ่งขีดนี่หมายความว่าเลื่อนอีกตำแหน่งเดียวเท่ากับตันแต่อายุห่างกันยี่สิบห้าปีผู้หญิงในห้องนี้นะอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นแอร์โฮสเตสอยู่เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินขึ้นเครื่องบินมาใหญ่มากเลยหมายถึงตำแหน่งนะ กูรู้พวกมึงคิดอะไรอยู่ นะคิดเหมือนกูเลย นะเดินขึ้นเครื่องบินมาใหญ่มากเลยตำแหน่งใหญ่มากอายุยี่สิบสี่ปีติดสองขีดครึ่งนะเงินเดือนสามแสนบาทเป็นพวกเราถ้าเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ตอนนั้นเอาไหมเอา เออแม่งแย่งกันใหญ่แล้วแม่งตบตีกันวุ่นวาย